ธกสแจ้งเตือนด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินให้ติดต่อแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารทั้งทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ติดต่อธนาคารธกสในสาขาพื้นที่ของท่านเตรียมความพร้อมในการรับเงินตามแผนการจ่ายซึ่งคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังด่วนเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านทั่วประเทศนะคะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธกส.จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาตามแผนการจ่ายสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะในส่วนของการปรับปรุงข้อมูลกับทางธนาคารธกส.ค่ะก่อนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มีการส่งข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนารอบเก็บตกแล้วค่ะคุณผู้ชมในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในส่วนของรอบการส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรให้กับทางธนาคารธกส เจ็ดข้อต้องรู้พี่น้องเกษตรกรฟังด่วนเลยค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังให้ดีนะคะวันนี้ตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะการโอนเงินได้เลยเพราะทางธนาคารธกส.มีการจ่ายเงินรอบเก็บตกให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ได้มีการจ่ายเงินมาตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับการโอนเงินนะคะก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่ปรากฏว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า หกหมื่น ครัวเรือนนะคะที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเนื่องมาจากสาเหตุบัญชีไม่ตรงกับทางธนาคารธกส.ชื่อสกุลไม่ตรงกันกับทะเบียนเกษตรกรไม่สามารถจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เกษตรกรชาวนาบางคนก็นำเอกสารข้อมูลไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและเป็นรอบการส่งข้อมูลครั้งที่สองตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะหลังจากนั้น เจ็ด วันทำการธกส.เตรียมจ่ายเงินตามแผนการจ่ายตามข้อมูลที่มีการส่งให้กับทางธนาคารธกส.ซึ่งวันนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโอนตรงเข้าบัญชีแล้วนะคะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินค่ะส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะตอนนี้ธกส.ออกมาแจ้งประชาสัมพันธ์เกษตรกรชาวนากว่า ห หกหมื่นสองพัน รายยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ให้ติดต่อที่เกษตรอำเภอ หรือติดต่อที่ทางธนาคารธกส อาจจะมาจากสาเหตุในเรื่องของทะเบียนเกษตรกร หรืออาจจะมาจากสาเหตุในเรื่องของบัญชีกับทางธนาคารธกสก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะฟังให้ดีเลย หกหมื่นสองพัน ครัวเรือนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน สาเหตุที่โอนเงินไม่สำเร็จอาทิเช่น มาจากบัญชีถูกอายัด มาจากบัญชีถูกปิด มาจากบัญชีไม่เคลื่อนไหว หรืออาจจะมาจากการเปลี่ยนชื่อสกุลคำนำหน้า ในส่วนของทะเบียนเกษตรกรกับบัญชีรายชื่อไม่ตรงกัน ให้คุณผู้ชมไปติดต่อธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศใกล้บ้านท่าน ในพื้นที่แปลงปลูกของท่านเพื่อติดตามการจ่ายเงินนะคะ หรือว่าไปที่เกษตรอำเภอค่ะ ในการแจ้งข้อมูลในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันก็คือ ในส่วนของช่วงที่หนึ่ง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนภาคใต้ก็จะเป็นรอบที่หนึ่ง จะเป็นช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเกษตรกรชาวนามีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็จะมีรอบการส่งข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าหากข้อมูลเกษตรกรถูกต้องก็จะมีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินนะคะ เช็คผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ ซี Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ ซี ดอท คอม หรือจะเป็น บี เอ ซี Family ของทางธนาคารธกสก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ไปแก้ไขข้อมูลในช่วงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่มีการส่งข้อมูลของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะ เงินเข้าแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ